เจ๊เอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปหรือเปล่า
ว่าไงคะ
ผมขออนุญาตถามเจ๊ตรงๆได้ไหม
ได้ค่ะ
เจ๊ทำขายแบบนี้ได้ยังไง อันนี้รสชาติดี
ค่ะ
มีความหอมของกะทิ
ค่ะ
อันนี้ผัดมาพอดี หอมกลิ่นกระทะ
ค่ะ
ปลาดุกตัวนี้ก็ย่างมาพอดี หนังกรอบกำลังดี
ค่ะ
แต่อันเนี้ยจืดมาก เจ๊เอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปหรือเปล่า เจ๊ทำขายแบบนี้ได้ไง ราคามันก็ 60 70 เงินน่ะผมไม่เสียดายหรอก แต่ผมหาเงินมา ผมไม่ได้ใช้เอาเงินปลอมมาจ่ายเจ๊ ผมก็อยากรับประทานอะไรที่มันอร่อยอร่อย เจ๊ผ่อนดาวน์เสาร์เหรอ เจ๊ประหยัดอะไรขนาดนี้ เครื่องปรุงเจ๊ไม่เคยปรุงเหรอ เจ๊ไม่รู้จักน้ำปลาผงชูรสอะไรอย่างนี้เลยเหรอ เจ๊เปิดร้านขายอย่างนี้ได้ไง เจ๊ไม่ต้องมาเถียง มันไม่มีรสชาติเลยเนี่ย เจ๊ทำขายได้ยังไง อย่างอื่นน่ะผมชอบ ผมติดใจ ผมมาซ้ำ อันเนี้ยผมสั่งครั้งแรกผมผิดหวังมาก เจ๊ขายได้ยังไง
ก็คุณสั่งต้มจืด ไม่ใช่สั่งต้มยำ คุณจะให้มันมีรสชาติแซ่บได้ไงล่ะคะ